สวัสดีครับผม เที่ยวบ้านทุ่งวันนี้พาพี่น้อง ครับมาเล่นทุ่งนาครับ เบิ่งน้องเกี่ยวข้าวครับผม โอ้เกี่ยวข้าวก็เป็นตัวนี่ เกี่ยวซ่าแท้เกี่ยวข้าว เออตักเร็วๆนี่เป็นหยัง
เกี่ยวบาดมือแล้ว
<laughs> เสียวมันบ่ เกี่ยวบาดมือ เสียวนิ้ว นี่ก็เป็น เป็นสวนโศกนะครับ นี่เป็นน้องประป่าเด้อพี่น้องนี่ครับผม อันน้องเคียง ข้างคนก็เป็นสวนครับ เฮ็ดสวน นี่น้องก็มา เกี่ยว เขาให้เดียว ตะกร้าน้อยๆพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับผม เบื้องน้องโศกพี่น้อง ป่าหลายขนาดเด้อครับนี่ในนี่ ตะเวนกำลังใกล้สิตกดินแล้วครับ เที่ยวทุ่งกับ เปียวเหรียญน้ำนองพอดี พี่น้อง แล้วบ่เนาะอาทิตย์หนึงนี่ ฮะ แล้วบ่ ใกล้เครื่องแล้วล่ะครับพี่น้องเกี่ยวผู้เดียวเดี๋ยวเก่งยี่ดอกพี่น้องนี่ ไป ผู้ใด
แม่
เกี่ยวเขาอีหยังไปหาเฮ็ดหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเป็นหยังค่ำแล้ว อื่นนั้นคอยเกี่ยวไป เกี่ยวให้เดียวมันบ่ ให้อื่นใส่รถเกี่ยวมันบ่ เขามากาครับพี่น้อง หญ้าขึ้น พอได้เลี่ยมอยู่ ครับ โอ้ ข้าวมะลิ ร้านข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิครับนี่ แม่นบ่หำ ข้าวมะลิ หนูมีบ่ โอ้หนูหลายเด้อน้ำท่วมทางพุ่นแตกมาเฮาเบิดละปีนี้ บ่อึดกินดอกปีนี้หนู พี่น้องผ้านี่ครับ บรรยากาศยามแลงครับผมแดดอ่อนๆ เกี่ยวข้าว ใครดอกกูจักเฮ็ดเวียกอยู่ ท่านมีเมียเด้อครับนี่โสดอยู่นี่ครับ เออ เออผู้สาวมาใส่วะ นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ นี่บ่อนหวานครับผมพี่น้อง บ่อนหวานแกงเสียบด้วยครับนี่ แกงกะทิก็ได้ผัดก็ได้ครับ นี่ก็เป็น ข้าวหยังนี่เพิ่นเฮ็ดข้าวหยังเตอะ ตะกร้านี่ข้าวหยังนี่ ข้าวหน้าปังติ หน่อไม้ก็บ่สับเป็นเฮ็ดหน่อไม้สมแน่พุ่นน่ะขึ้นลำเบิดแล้ว พี่น้องหน่อไม้ขึ้นลำครับ เฮ็ดหน่อไม้สมไว้แต่กินยามมัน ยามแล้งครับผมยามบ่มี ขึ้นลำเบิดแล้วหน่อไม้ สับไปเฮ็ดหน่อไม้สมไว้กิน นี่เดี๋ยวรอบคือบ่ใส่ เอาไปใส่น้ำเขียงเพี้ยนรอบไหมเห็นไหม รอบหน่อย รอบสิ่ง ครับจังไดก็เอาสำนีก่อนเด้อพี่น้อง นี่ก็ออกมาเล่นน้ำนองซื้อดอกไทย บรรยากาศ ยามแลงยามค่ำให้พี่น้องเบิ่งครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับผม คลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ